วันนี้นะครับเราจะมาฉีดยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าว ตอนนี้ข้าวอยู่อายุประมาณ 13 วันหลังจากที่หว่านไปหญ้าเริ่มขึ้นมาแล้วบ้าง แปลงนี้ก็จะมีทุกหญ้าข้าวนกดอกขาวกระดูกไก่แล้วก็กก นะครับ ดินเนี่ยถือว่ามีความชื้นเมื่อวานฝนเพิ่งตก ดินเริ่มเปียก แต่เดี๋ยวพอหลังฉีดเสร็จปุ๊บ2 วันเราจะเอาน้ำเข้า ซึ่งก็จะมีบ่อน้ำอยู่ แต่ว่าจะดึงมาครบหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอฝนอีกเหมือนกัน สถานที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะครับไม่ได้อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ เราก็ต้องใช้น้ำในคลองอย่างเดียวล้วนๆเลยเนี่ยน้ำคลองที่เราไปดึงมาสภาพเป็นอย่างนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยการฉีดยาถ้าเป็นแบบนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่ควร ถ้าเราเลือกน้ำใสน้ำประปาได้ยิ่งดีนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เกษตรกรเนี่ยนะบางที่ในบางพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ก็ต้องใช้อย่างนี้แหละนะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมีฉีดตัวหนึ่ง นะครับ ตัวไก่ทองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกปรับสภาพน้ำได้นะครับ แล้วก็เป็นธาตุอาหารด้วย2นะครับ เราจะฉีดชุดนี้นะครับคูณ3ซุปเปอร์กิฟ ตัวนี้เนี่ยได้ตั้งแต่ข้าวอายุ 7-20 วัน ได้ทุกหญ้าฉีดจี้ได้ซ้ำได้ 1 ชุดใช้ได้ 5 ไร่ ตัวต่อไปนะครับแรงๆอย่างนี้เนี่ยเพี้ยไฟมีนะครับ ก็ตัวนี้แอสโตนะครับใช้ ฆ่า เพี้ยไฟในนาข้าวนะครับ แล้วก็เป็นยาดูดซึมอยู่ได้นานนะครับในต้นข้าว เพราะนั้นก็จะป้องกัน หนอนใบขาวในช่วงแรกก่อนหว่านปุ๋ย ตัวนี้ควรใส่ทุกครั้งตอนที่ ฉีดยาคุม ผสมยากันเลย นี่ตัวไก่ทองนะ1กล่องจะมีเม็ดๆอย่างนี้อยู่10 เม็ดนะครับ อันนี้ฉีดถัง 200 ลิตร เราใช้ทั้งหมด 5 เม็ดใส่เข้าไปในน้ำปั๊บจะเกิดอาการฟู่ลักษณะอย่างนี้เนี่ยตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า buffer สามารถที่จะปรับสภาพน้ำให้จากที่มันเป็นด่างเนี่ยน้ำอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นด่าง ส่วนยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีนะครับในน้ำที่เป็นกรดอ่อนๆ เพราะฉะนั้นการใส่ตัวนี้ลงไปเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพน้ำและที่สำคัญมันมีธาตุอาหาร ทำให้ข้าวเขียวข้าวพุ่ง เดี๋ยวเราหลังจากที่ฉีดไปแล้วสักประมาณ 5 วัน เราจะกลับมาตามดูแปลงว่าการฉีดแล้วผสมไก่ทองเป็นยังไง หรือไม่ผสมเป็นยังไงนะครับ ตัวที่เป็นผิวๆแบบเนี้ยนะที่มันเป็นเหลืองๆเนี่ยนะ ไอตัวที่มันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผิวๆแบบเนี้ยอันนี้ถ้าถามว่าใครซื้อไปใช้ไม่ต้องตกใจนะพวกนี้คือแป้งนะไอตัวแป้งเนี่ยมันละลายมันละเอียดมากไม่ไปตันไม่ไปติดหัวฉีดนะพอมันละลายหมดแล้วเนี่ยจะน้อยมากนะครับแต่คนบอกเอ๊ะมันคืออะไรตัวนี้มันคือตัวที่มันเป็นตัวที่สารที่มันอัดเม็ด พออัดเม็ดมันก็จะมีแป้งลอยอยู่บ้างนะครับไม่ต้องตกใจปกติเนี่ย5 เม็ดเนี่ยต่อถัง200 ลิตรนะน้ำก็อยู่ประมาณสัก น่าจะมาสัก10 ลิตรใส่ตัวต่อไปได้เลยนะครับโดยปกติเราผสมยาเอายาผงลงก่อนตัวนี้คือตัวเทอร์มิเนตเวลาผสมยาผงนะครับปิดปากปิดจมูกปิดตาแล้วก็อยู่ต้นลมนะครับเพื่อความปลอดภัยเทต่ำๆป้องกันการฟุ้งนะครับนี่เทต่ำๆนะถ้าอย่างเงี้ยไม่ฟุ้งอย่าเทสูงนะครับบางทีลมมันพัดละลายดีหมดละไม่ต้องคนตัวต่อไปเทอร์โลวิด ละลายหมดไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดเยอะนะไม่ต้องห่วงนะครับดีที่สุดตัวไหนดีเอามาขาย นะครับเกรดไหนไม่ดีเกรดไหนห่วยเกรดไหนกระจอกไม่ขายนะครับของเราของดีตัวต่อไปเคพัทจะเก่งดอกขาวถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ยนะครับการจับการอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ต้องระวังมากเพราะเดี๋ยวเราก็ทิ้งถุงมือไป โอเคละลายหมดแล้วคนไปยังไม่รู้จะไม่ได้นะเทลงไปเลยมัฟเข้าให้ นะนี่ นะครับมัฟเข้าให้จบ โดยถ้าสังเกตนะใครสังเกตเนี่ยใช้ชุดคูณ3ไกรทองเนี่ยต้องบอกได้เลย คนฉีดชอบ นะคนฉีดชอบแล้วก็คนรับจ้างฉีดก็ชอบเพราะอะไรกลิ่นไม่ฉุนถามว่ามีกลิ่นไหมจะบอกว่าไม่มีกลิ่นก็ไม่มีกลิ่นนะเพราะเราไม่ได้ไปดมใกล้ๆแต่ปกติยาคุมฆ่าหญ้าเนี่ยอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยอยู่ตรงนู้นน่ะ กลิ่นแรงเวลาโดนหลังกระทบหลังเนี่ยไม่มีอาการร้อนนะตัวต่อไปนี่สำคัญเหมือนกันหน้านี้เพียไฟแอตโตตัวนี้เนี่ย1ขวดนะผสมน้ำได้4ถัง200ลิตร1ขวดใช้ได้20ไร่นะเราก็ใช้ตัวนี้เลยตัวน้ำตวงเพราะว่า1ขวดเนี่ย250ซีซีอยู่แล้วตวงเลยนะครับ นี่จัดไปเต็มๆ250ซีซีเท นะแล้วเราก็เอาถังน้ำเนี่ยใส่ลงในถัง200ลิตรที่เตรียมไว้เทเข้าไปนะน้ำเนี่ยมันขุ่นแต่ว่าลงไปเสร็จปุ๊บมับ เนี่ย นะน้ำจะเป็นน้ำนมทันทีนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ เสร็จ เราก็จะเอามาคนอีกทีหนึ่งใส่ในถัง20ลิตรแล้วก็ฉีด นะครับโอเคสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลหรือซื้อสินค้าไปนะครับแล้วมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของยาโทรตามเบอร์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากในเรื่องของการผสมยาการปรับสภาพน้ำแล้วก็การผสมยาฆ่าแมลงก็ของวันนี้นะครับอีก5วันเราก็จะมาเช็คกันอีกทีนึงว่าหลังฉีดยาเป็นยังไงฝากไว้นะครับเวลาฉีดยาถ้าน้ำดีเอาน้ำใสถ้าน้ำไม่ดีใส่ตัวปรับสภาพน้ำจะได้คุณภาพยาที่เต็มร้อยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ